โลกทุกวันนี้มันหมุนเร็วจริง ๆ นะครับ มีเรื่องเข้ามาให้เราคิดให้เรารู้สึกตลอดเวลาเลย ทั้งเรื่องดีๆ เรื่องร้ายๆ ปนกันไปหมด วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงสิ่งที่เหมือนเป็น superpower ของใจในยุคนี้กันครับ สิ่งนั้นก็คืออุเบกขา หรือพลังของใจที่สงบนิ่งนี่เอง เคยเป็นไหมครับ แบบว่าวันนี้เจอเรื่องดีๆมา โอ้โห ใจมันฟูเหมือนจะลอยได้เลย แต่พอตกบ่ายเจอเรื่องแย่ๆเข้าหน่อยดิ่งเลยครับ ดิ่งลงเหวไปเลย ไอ้ความรู้สึกที่มันสวิงไปสวิงมาแบบนี้เนี่ย เอาจริง ๆ มันโคตรเหนื่อยเลยนะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าเราจะทำยังไงให้ใจเรามันนิ่งขึ้นได้บ้าง แบบเหมือนมีสมอคอยถ่วงเอาไว้ โอเค ก่อนจะไปกันต่อนะครับ ขอเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลย เพราะคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก คำว่าวางเฉยเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเย็นชานะครับ คนละเรื่องเลย เย็นชาคือการแบบปิดสวิตช์ ไม่เอา ไม่รับรู้ ไม่สนใจ คือหนีปัญหาไปเลย แต่อุเบกขาเนี่ยตรงกันข้ามเลยครับ คือเรารับรู้ทุกอย่างนะ แต่ใจเรามันนิ่งพอ มันแข็งแรงพอที่จะไม่ถูกอารมณ์พวกนั้น ลากไปลากมา มันคือความสมดุลที่มาจากความเข้าใจ นี่แหละครับ พลังของจริง เอาล่ะครับ มาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยดีกว่า อุเบกขาไม่ใช่การไม่รู้สึก เอ๊ะ แล้วถ้าไม่ใช่การไม่รู้สึกแล้วมันคืออะไรกันแน่ล่ะ มาดูกันครับ รู้ไหมครับ ในทางจิตวิทยาสมัยใหม่เนี่ย เขาให้คำนิยามที่น่าสนใจมากเลยนะ เขาบอกว่าอุเบกขาหรือ equanimity เนี่ย มันคือความสามารถของจิตใจ ผมขอย้ำคำนี้นะครับ ความสามารถ แปลว่าอะไร แปลว่ามันเป็น skill ที่เราฝึกกันได้ มันคือ skill ในการรักษาใจให้นิ่ง ไม่ใช่ปล่อยไหลไปตามอารมณ์ และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ การปล่อยวางจากผลลัพธ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยครับ อุเบกขาเนี่ยไม่ใช่การไปกดความรู้สึกเอาไว้ ไม่ใช่การทำตัวเป็นหิน เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีหัวใจนะ แต่เป็นการที่เราเห็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น สุข ทุกข์ ดีใจ เสียใจ เราเห็นมันหมดเลย แต่เราไม่โดดเข้าไปคลุกวงในกับมัน ไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำเราได้ นี่คือการรู้ทัน ไม่ใช่การไม่สนใจครับ ทีนี้มีอีกเรื่องที่เจ๋งมากๆ เลยครับ คือเจ้าอุเบกขาเนี่ย เขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เขามาเป็นทีม เป็นทีมเวิร์กสุดแข็งแกร่งที่เรียกว่า พรหมวิหารสี่ ซึ่งต้องทำงานด้วยกันตลอดถึงจะ work ครับ ในทีมนี้ก็จะมีสมาชิก 4 ตัวหลักๆ ที่ทำงานด้วยกันนะครับ ตัวแรกเลยคือเมตตา ก็คือความรู้สึกดีๆ อยากให้คนอื่นมีความสุข พอเราเห็นใครมีทุกข์ขึ้นมาปุ๊บ กรุณาก็จะทำงานครับ คือความรู้สึกอยากจะเข้าไปช่วยให้เขาพ้นทุกข์ แล้วพอเห็นใครได้ดี มีความสุข มุทิตาก็มาเลย คือการที่เราดีใจไปกับเขาด้วย และตัวสุดท้ายเนี่ยแหละครับ อุเบกขา จะเข้ามาเป็นเหมือนโค้ช คอยคุมเกม รักษาสมดุลของทั้ง 3 ตัวแรก ไม่ให้เราอินจนเกินไป ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ตามคนอื่นจนเสียศูนย์ เห็นไหมครับว่ามันเป็นทีมเวิร์กจริง ๆ มีคนเปรียบเทียบไว้น่ารักมากเลยครับ เขาบอกว่าพรหมวิหารสี่เนี่ยก็เหมือนกับแม่ที่มีลูกสี่คน แล้วแต่ละคนก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต่างกันไป ลองนึกภาพตามนะครับ กับลูกคนเล็กที่เป็นเบบีแม่ก็จะมีความรักความเอ็นดูแบบแม่ตา อยากให้เขาโตมาแข็งแรง กับลูกอีกคนที่กำลังป่วย แม่ก็จะสงสาร อยากดูแลให้หายไวๆ อันนี้คือกรุณา ส่วนลูกอีกคนที่กำลังเป็นวัยรุ่น สดใส มีความฝัน แม่ก็จะคอยยินดี ชื่นชมอยู่ข้างๆ นี่ก็คือมุทิตา และสุดท้ายครับ กับลูกคนโตที่โตแล้วประสบความสำเร็จแล้ว แม่ก็จะมองอยู่ห่างๆ ด้วยความรัก ความห่วงใย และความวางใจ นี่แหละครับ อุเบกขา ชัดเจนเลยเนาะ โอเค เมื่อกี้เราแยกอุเบกขากับความเย็นชาออกจากกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูกันต่ออีกนิดว่า แล้วไอ้การวางเฉยแบบฉลาดฉลาดเนี่ย มันต่างจากการเมินเฉยไม่สนใจโลกยังไง จุดนี้คือหัวใจของเรื่องเลยครับ ดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ระหว่างอุเบกขาที่มีปัญญา กับความเฉยเมย ฝั่งอุเบกขาเนี่ยมันเกิดจากความเข้าใจโลก เข้าใจความจริงทำให้ใจเรานิ่ง มั่นคง และพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วย เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม แต่ฝั่งเฉยเมยเนี่ยมันมาจากการไม่ใส่ใจ ปิดหูปิดตา ใจมันจะแห้งๆ เบื่อๆ จนสุดท้ายก็คือไม่ช่วยไม่ทำอะไรเลย ต่างกันคนละขั้วเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะ อุเบกขาที่แท้จริงเนี่ย คือการวางใจให้ถูกที่ ไม่ใช่การปล่อยปละละเลยครับ ไม่ใช่การเท ไม่ใช่การไม่รับผิดชอบอะไรเลย แต่มันคือความนิ่งที่ทำให้เรามองเห็นสถานการณ์ได้ชัดขึ้นต่างหาก ว่าเราควรจะทำอะไรต่อไป โอเค ฟังทฤษฎีมาเยอะแล้ว อาจจะเริ่มงงๆ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเอาไปใช้จริงไม่ได้ใช่ไหมครับ งั้นเรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า เราจะฝึกใจให้นิ่งในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง มาดูกัน นี่คือวิธีง่ายๆ ที่เริ่มทำได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือ ยอมรับประสบการณ์ครับ ไม่ว่าจะรู้สึกดีหรือแย่แค่ไหนเนี่ย ลองแค่รับรู้มันเฉยๆ เหมือนเรานั่งมองก้อนเมฆลอยผ่านไป ไม่ต้องไปตัดสินว่า เฮ้ย คิดแบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมรู้สึกแย่จัง แค่รับรู้มันก็พอ ต่อมาคือ อย่าเพิ่งรีบตอบสนองครับ อันนี้คือการสร้างช่องว่างระหว่างสิ่งที่มากระทบเรากับการกระทำของเรา สมมติมีคนพูดจาไม่ดีใส่เรา แทนที่จะสวนกลับไปทันที ให้หยุดก่อน ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ข้อต่อไปคือ หยุดแล้วหายใจครับ แค่หายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆ แค่2-3วินาทีนี้แหละครับ อาจจะเปลี่ยนคำพูดที่เรากำลังจะพูดออกไปได้ทั้งประโยคเลย และสุดท้ายครับ มองภาพรวม ลองถอยออกมาสักก้าวแล้วถามตัวเองว่าไอ้เรื่องที่เครียดอยู่ตอนนี้เนี่ย อีก 5 ปีมันจะยังสำคัญอยู่ไหม การทำแบบนี้จะช่วยดึงเราออกจากอารมณ์แล้วทำให้เห็นอะไรชัดขึ้นเยอะเลยครับ แล้วพอเราฝึกฝนใจเราแบบนี้ไปเรื่อยๆ พลังของใจที่สมดุลเนี่ย มันจะให้อะไรกับเราบ้าง เรามาสรุปปิดท้ายกันครับ ผมชอบคำเปรียบเทียบนี้มากเลย เขาบอกว่าอุเบกขาเนี่ยมันเหมือนสมอเรือของใจเราเลยครับ วันไหนที่ทะเลชีวิตมันเรียบๆสบายๆ เราอาจจะไม่ค่อยเห็นค่าของมันหรอก แต่ในวันที่พายุมันเข้า คลื่นลมมันแรง สมอนี่แหละครับ ที่จะคอยยึดเรือของเราไว้ ให้มันยังมั่นคงอยู่ได้ ไม่ถูกซัดไปซัดมา และนี่คือประโยชน์แบบเห็นภาพชัดๆเลยนะครับหนึ่งเลยคือมันช่วยลดความเครียดได้แบบตรงๆ 2 คือเราจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นเยอะ ไม่สวิงง่ายๆ และที่สำคัญที่สุดคือมันเพิ่มความนิ่ง ความยืดหยุ่นของใจทำให้เราพร้อมชนกับทุกปัญหาที่เข้ามาได้แบบ strong ขึ้นครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้นะครับว่า ครั้งต่อไปที่ใจของเราเริ่มสั่นไหว ไม่ว่าจะเพราะเรื่องดีใจสุดๆ หรือเสียใจสุดๆ ก็ตาม เราจะลองวางมันลงเบาๆ แล้วมองดูมันนิ่งๆ ด้วยความเข้าใจดูไหมครับ บางทีนะ เราอาจจะเจอพลังความสงบที่มันซ่อนอยู่ในใจเรามาตลอดก็ได้